เกมนี้จะพูดถึงค่ำคืนวันนี้ 23:30 น.โอ้โหบิ๊กแมตช์ดีๆ 2 คู่เลย
ครับ
ในคืนวันเดียวกันนะฮะนี่คือเกมระหว่างเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลนะครับนี่เป็นแชมป์สโมสรโลกนะครับเจอกับแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก
อือฮึ ครับ อื้อฮือ
นะแล้วก็เป็นจ่าฝูง
ครับ
ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่ว่าก่อนเกมเนี่ยจ่าฝูงจะเปลี่ยนมือเพราะว่าอาร์เซนอลเล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮม
อืม แหม มีโอกาสได้เตะก่อนครับ
แต่เวสต์แฮมเจอกับทีมของบิ๊กหนูนะครับก็คือนูโน่นะ
<chuckles> ครับ
หนูนี่นูโน่นะเขาจุน
แหมอย่าลืมผลงานดีนะ อย่าลืมนะ
<laughs> ครับผมนะฮะเอาละ 23:30 น.เลยนะครับก็คือเชลซีเล่นในเดอะบริดจ์
ครับ
แล้วนัดที่แล้วเนี่ยเพิ่งแบบ ผมว่าเป็นบรรยากาศแชมเปี้ยนลีกที่น่ารักนะครับการต้อนรับการกลับมาของอดีตผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสรอย่าง The Special One และ The Happy One
ครับ
อย่างโชเซ่มูรินโญ่นะครับ
อื้อฮือ
ก็ชนะไป 1-0
ใช่ครับ
แต่
คือ
เขาจุนว่า
อะ <chuckles> คือถ้าถามว่าในความไหลลื่นของมาเรสกาที่ดูแบบสนุกหลังจากที่ได้แชมป์สโมสรโลกอะ
ผมจะถามเรื่องใบแดงนะวันนี้ก่อน ไม่มีนะ
มันลดลงไปชัดเจนเลย
<laughs> ไม่มีนะ
วันที่ชนะเปแอสเชวันนั้นน่ะ
ไม่มีละ
ทีมอย่างนั้นมันหายไปเพราะว่าผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ พาลเมอร์คนหนึ่งเนี่ยส่งผลทันที โฟโฟน่าที่แบบคุมจังหวะในแดน มันก็หายไป
เดินผ่านมาก็เจ็บไอ้นั่นซื้อมานี่เจ็บอย่างเดียว
นะ ไอ้เจ้าดีแลบเองกะจะเป็นที่พึ่ง
ก็เจ็บอีก
ดูดิ มันเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังเจอพายุเข้า แต่พายุลูกเนี้ยมัน2เกมติดในพรีเมียร์ลีก แต่มันมาเงยหน้าได้ก็เพราะว่าโจเซ่มูรินโญ่นี่แหละ
ที่ กลับมานะครับ ข้อหนึ่งฮะโค้ชจุนมีการวิเคราะห์กันนะฮะในของนักกายภาพ
ครับ อืม
อันนี้มุมนักกายภาพเลย
ครับ
เดี๋ยวผมจะถามโค้ชจุนในมุมโค้ชก็คือแล้วก็คนทำทีมมาแล้วก็นักบอลด้วยนะครับนักกายภาพบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เริ่มมีปัญหาผู้เล่นเจ็บ
ครับ
นั่นคือผู้เล่นหลัก คือตัดพวกอื่นไปก่อนนะแต่ให้มองไปที่อาการบาดเจ็บของโคพาเมอร์และอาการบาดเจ็บของเลวายโควิล
อา ครับ ครับ
เนื่องจาก ปีที่แล้วไล่มาเชลซีเล่นไป
ปี
60-70 นัดเนี่ยเรียงมาเป็นปีแล้วก็นักฟุตบอลมีแกปในการพักน้อยเกินไป
อืม ครับ อืม
อันนี้ถูกหรือผิด
เป็นเรื่องจริงว่าปีสั้นน่ะมันจะทำให้การยืนระยะหรือลดอาการบาดเจ็บของผู้เล่นน่ะมันสำคัญมาก บทสุดท้ายปีสั้นของเชลซีสั้นลง แล้วก็เข้าฤดูกาลพร้อมกับทีมอื่นใช่
ทันที
มีฤดูกาลปีสั้นแค่ 2 อาทิตย์ไม่ถึง แค่ 10 กว่าวันน่ะ
ใช่
ผมมองว่าเนี่ยแหละคือจุดหนึ่งที่ทำให้ผู้เล่นที่เป็นแกนหลักหลายๆคนน่ะเริ่มทยอยส่งผล
ล้า
ใช่ แล้วผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาทดแทน โอ้โห ตอนนี้มียังเติร์กเข้ามาทั้งนั้นเลย
ซึ่งมันบางทีมันยังมีช่องว่าง
เพื่อ อืม
คือเหมือนกับว่ามาเรสกาเนี่ยได้หาทีมของพวกเขาได้แล้วนะแต่ว่าได้หาทีมในกลุ่มจำนวนผู้เล่นโอ้
ครับ
50-60 คนเนี่ย
อืม
ย่อยลงมาจนเหลือ20 กว่า
อา
และเป็นการใช้กลุ่มนี้จนพวกเขาแข็งแรง
ใช่
แต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์มันทำให้พวกเขาอ่อนแอลง
ถูกต้อง จุดเนี้ยแหละผมก็เลยมองว่ามาเรสกาเองกำลังจะได้ประสบการณ์ชิ้นสำคัญ แต่ ในช่วงเวลานี้มันเป็นการที่ทีมอ่ะกำลังอยู่ในช่วง down ในเรื่องของเกมรุกชัดเจนภาพที่ไปแพ้แมนยูพอเมื่อไหร่โดนใบแดงเหลือ10คนตกตื่นตระหนกตกใจใช้คำนี้
แพนิค
แล้วเกมล่าสุดก่อนหน้านี้ก็โดนไบรตันก็โดนเหตุการณ์คล้ายๆแมนยู
โดนอีก เอ๊ะทำไมนี่ใบแดงทุกนัดนะแชมเปี้ยนลีกก็โดนนะโค้ชตุ่น
ใช่ เห็นไหม
เนี่ยรัวๆเลยเนี่ย
เรากำลังพูดกันว่าด้วยเกมที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยผู้เล่นที่มันเป็นสายเทคนิคในเรื่องของจังหวะการเอาชนะการป้องกันเนี่ยมันไม่มีเหตุการณ์ที่ต้องเล่นเกมรับ
อืม
เพราะว่าทุกคนสนุกกับตอนมีบอล
อืม อืมอืมอืม
พอสถานการณ์ที่ต้องป้องกันเนี่ย
อันนี้แหละน่าสนใจ
นี่คือเชลซีที่เจอปัญหา
เอ๊ะ จริงๆเหมือนกันเลยนะ
ครับ
ซึ่งเรามองมุมนี้ก่อนที่จะไปลิเวอร์พูลนะมุมนี้เหมือนกันก็คือสนุก
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้บอลแล้วก็ครองเกมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จะต้องเล่นเกมรับและดูสับสนและดูลำบาก
ใช่ แล้วเจอทีมที่มีคุณภาพในการครอบครองบอลอันนี้แหละสุ่มเสี่ยงกับเขา
นะครับ ตรงกลางของเชลซีเกมนี้เนี่ย
ครับ
ชโลบาติดโทษแบนด้วยนะครับ
ครับ
นักเตะเนี่ยเจ็บไล่เรียงกันหลายคนมากครับเลวายโควิลนะครับโทซินาราบิโอโยนะครับมี
โอ้โห ครับ
โคพาเมอร์แล้วก็เอซูโก้รวมไปถึงอเดซานโตสนะครับ
ครับ โอ้โห ครับ
ตัวเลือกน้อยลง ทุกที แนวรุกคาดว่าเบอร์นาร์ดอตเต้นะครับจะเล่นร่วมกับเอสเซวาลนะครับรวมไปถึงเปโดเนโตแล้วก็ใช้ชอเปโดก่อน
แหมเนี่ยดูดิมันแทบจะโดนบีบบังคับใช้และในช่วงที่บอกว่าตัวเองต้องขยับตัวเองให้มาเล่นในแชมเปี้ยนลีกโอเคมันเป็นเกมที่บอกว่าอย่างน้อยมีความมั่นใจกลับมา
ครับ
จบและไม่เสีย จุดนี้คือจุดหนึ่งที่จะมาต่อยอดได้
ต้องจบแล้วไม่เสียเลยครับ
ครับ
ข้อหนึ่งนะครับของเชลซีอย่างที่บอกนะครับว่าพอ
ครับ
นักฟุตบอลอาจจะมีตัวรุก ตัวเลือกข้างบนหลายคน
อืม
แต่นักฟุตบอลบางตำแหน่งเนี่ยมันไม่มีตัวสำรองหรอกอย่างโคพาเมอร์
ใช่
นะครับตอนนี้ก็จะลำบากนิดนึงในการจัดตัวโอ้ไม่นิดอ่ะผมว่าลำบากเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับ
<laughs>
ทางเชลซีนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันเกมนี้พวกเขาจะได้เล่นในบ้านก็ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะครับเพราะว่าในจังหวะแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลต้องเล่นนอกบ้าน
อืม
เป็นช่วงเวลา6เกมที่ลิเวอร์พูลจะต้องเล่นนอกบ้านถึง5นัด
ครับ
นี่คือเกมนอกบ้านนัดที่3ติดต่อกันนะครับและ2เกมก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลแพ้ทั้ง2นัดนั่นก็คือไปเยือนแล้วแพ้คริสตัลพาเลซนะครับ
ครับ
แล้วก็เกมล่าสุดก็คือไปเยือนและแพ้กาลาตาสราย
ครับ แหมถ้าเกิดดูใน detail การแพ้เนี่ยมันเป็นลูกหนึ่งที่บอกว่าความไม่ละเอียด เสียจุดโทษอย่างกาลาตารายในเกมที่บอกว่าแฮนด์บอลเนี่ยเอ้ยจังหวะที่แบบ
ตบหน้า
เอามือไปสัมผัสเขาเงี้ยคือภาพรวมผมบอกว่าเมื่อไหร่คุณสุ่มเสี่ยงที่คุณเอาเกมรุกมาเล่นเป็นเกมป้องกันอะความไม่ละเอียดในแดนสุดท้ายมันสำคัญมาก
เพราะนั้นแล้วโค้ชจุดน่าจะเห็นตรงกันว่า โดมินิกโซบอสลาเนี่ยพอเหอะกับการเล่นแบ็คขวา
คือมันได้อย่างมันต้องแลกอย่าง
ซึ่งแลกเยอะนะ
แลกมันสุ่มเสี่ยงกว่าใช่
ผมรู้สึกว่ามันแลกเยอะนะ โซบอสไลเนี่ย
คือให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาคุ้นเคยดีกว่าแล้วก็มีฟิมปงกลับมาแล้วเนี่ย เลือกที่จะใช้เขาก็ได้
สล็อตกำลังเสียดายใครบางคนหรือว่ากลัวเสียหน้าฮะระหว่างการที่ว่าเอาโซโบสไลน์เล่นเอาแม็กลิสเตอร์เอากลับเป็นแบทเล่นให้มันเหมือนเดิมหรือการถอดฟลอเรนเวียสคือการเสียหน้า100 ล้านปอนด์นี่
ผม ธงนี้เลยนะผมตั้งธงว่าอย่างน้อยถ้าเป็นแบดลี่อ่ะยังได้ความเร็วได้เทคนิค
อ่า
ได้เกมรับที่เป็นธรรมชาติ
อืม อืม
คุณจะไม่รู้สึกอย่างนั้นเลย
อ่า
แล้วก็ยอมที่จะพักบางคนโอเคคุณจะพักสวัสไลจะพักกาเฟนแบกหรือว่าพักเมสเคลเตอร์ก็เอาเลยไม่งั้นอ่ะ
ตรงกลางนะ ครับ แต่เวียดเอาไว้
ใช่
อืม
เพราะว่าไม่งั้นอ่ะตอนนี้โอเคคุณจะเอาเวียสอยู่ด้านข้างหรือจะเอากักโปความชัดเจนมันก็เลยเป็นทำให้ผู้เล่นอ่ะมันดึงวุฒิความมั่นใจอ่ะ หายไป
อืมเป็นไปได้ไหมโค้ชจุน
ครับ
เราคุยตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยนผู้เล่นมากไปจากชุดแชมป์และเปลี่ยนวิธีการไปอย่างสิ้นเชิง มันควรทำไหม
คือ เราเห็นความสุ่มเสี่ยงดีกว่าไอการเปลี่ยนมันดูสนุก
อ่า
แต่มันไม่สามารถยืนระยะได้เพราะว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงในสถานการณ์ที่กว่าจะชนะได้แต่ละเกมแล้วบทสุดท้ายมันมาเริ่มเห็นแผลเลย
ดูเร้า อืม อืมอืมอืม
กับ ทีมที่เขาเรียนมีประสบการณ์เล่นกับลิเวอร์พูล
ใช่
อย่างพาเลซเราเห็นว่า
ใช่ใช่
พาเลซเจอลิเวอร์พูลเดี๋ยวเจอกันอีกลีกครับอีก
เดี๋ยวก็เจอกัน
เพราะว่าเขามีประสบการณ์เรียนรู้แล้ว
แต่โค้ชเปลี่ยนป่ะไม่รู้นะ โค้ชอาจจะเปลี่ยนป่ะไม่รู้นะ
โอ้โหอย่าพึ่งนะกันนะอย่าพึ่งไปไหน นะ
<laughs> ไปก็ขาย KE มาก่อนนะ
คือจริงๆพอเราเห็นภาพอย่างเงี้ยเนอะบทสุดท้าย โอเคตอนนี้เจอเชลซีเชลซีก็มีประสบการณ์ลิเวอร์พูล
อืมอืม
เคยพลาดกับลิเวอร์พูลมาให้เห็นเขาจะระวังตัวมากขึ้น
ครับ
standard เลย
เกมนี้อลิสันเบเกอร์เจ็บอีกแล้วนี่คือคำตอบแล้วนะครับว่าทำไมลิเวอร์พูลจะต้องหาผู้รักษาประตูสำรองที่ดีเอาไว้
ครับ อืม
เพราะอลิสันเบเกอร์เนี่ย ช่วงหลังๆมาไม่ได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลปีหนึ่ง
ครับ
ไม่น้อยกว่าอย่างปีที่แล้วก็26นะฮะ
อืม
นี่เริ่มนับหนึ่งอีกแล้วสำหรับอลิสันนะครับ
ครับ โอ้โหมาอีกแล้ว
<laughs> เยอะมากนะครับ ข้อหนึ่งก็คือ เอกิติเก้หายเอกิติเก้วันนั้นเนี่ยแค่6ได้เล่นกันแค่6นาทีเอกิติเก้เวียส อีซักแล้วก็ซาร่า
ครับ
เอาเลยไหมฮะชุดนี้
ผมยังอยากจะให้อิซักเองกลับมาสู่ความมั่นใจตอนนี้แววตาจังหวะ finishing อ่ะมันดูไม่ใช่อิซัก
มันเหมือนกันไหมโค้ชจุนว่าลิเวอร์พูลซื้ออีซักช้าไปและทำให้อีซักแล้วอีซักเองไม่ได้เตรียมตัว
pre-season
ไม่ได้มี pre-season อะไรเขาเลยออกสตาร์ทฤดูกาลช้ามันลักษณะคล้ายๆกับผู้เล่นเชลซีเหมือนกัน
ใช่มันเป็น match fit ที่ไม่สามารถที่จะและยิ่งได้ลงไม่สม่ำเสมอมันส่งผลต่อความมั่นใจกับเพื่อนรอบข้างความสัมพันธ์จุดนี้ผมมองว่าถ้าจะสตาร์ทอิซักเชื่อมั่นในเขาเลย
เล่นไปเลย
แล้วเอาอิเกติเก้ไปอยู่ตรงไหน
เล่นไปก่อน
คือเอกิติเก้มี match fit
ครับ
มีความสัมพันธ์ใช้ตอนไหนก็ได้
โอเคอ๋อโอเคเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
มุมนี้นะครับ ซึ่ง จริงๆเกมล่าสุดเนี่ยโคดี้กักโป
ครับ
เป็นที่ถูกเป็นเป้าหมายของแฟนบอลลิเวอร์พูลบางกลุ่มมาโดยตลอดเนี่ย
ครับ
ถามโค้ชจุนว่ามันแย่ขนาดนั้นเชียวหรือ
ผมว่าไม่ใช่หรอกผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อว่าเขาดีพอที่จะเป็นตำแหน่งนี้ยิ่งเขาอยากพยายามทำในสิ่งที่ต้องการอ่ะ
อืม
มันจะทำให้เขาเองกดดันตัวเขาเองแต่ถ้าเขาเล่นธรรมชาติไม่ได้ก็จ่ายถ้าได้ก็ทำแต่บทท้ายเขาเร่งที่จะทำตลอดเวลา
อืม อืม อืม
ผมว่าผู้เล่นอ่ะมันไม่ผิดหรอกแต่บทสุดท้ายความยืดหยุ่นในการที่ support ของเขาอ่ะใครจะช่วยให้เขาในจังหวะที่เขาคับขัน
นั่นแหละครับอันนี้สำคัญบางคนบอกว่าพอไม่มีดีอาร์แล้วไม่มีใครกดดันจริงๆก็กดดันนะเพราะตัวกดดันมันทั้งเวียสทั้งเอกิติเก้นะ
ใช่ เขารู้ตัวเองผมว่าเขารู้ตัวเองกักโปรู้ตัวเองแน่นอน
เขารู้ตัว <laughs> ใช่นะครับเอาละฮะ เรื่องเป็นกองหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะกองหน้าเนี่ยเขาถ้าไม่ยิงก็เขาหาว่าเป็นอุปกรณ์ไว้ตำน้ำพริก
มาแล้วมันจะเป็นจุดด้อย
มันก็ต้องยิงอยู่แล้วใช่นะครับ
ถูกต้องความจำกัด
ใช่ นี่แหละฮะก็คือการพบกันในช่วงหลังเริ่มยิงประตูนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มักจะเสมอกัน ไปเรื่อยเปื่อยนะครับนัดล่าสุดที่เจอที่นี่เพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็มาเล่นท่ามกลางเล่นไปขำไปครับโดนไป 3-1 นะครับก็
ครับ
ยังจำได้เลยเป็นแชมป์เสร็จก็มีแฟนบอลหัวร้อนอีกนะฮะแพ้ไม่ได้เลยนะครับ
อืม ใช่ โอ้โห
แม่เสพติดกันเหลือเกินชัยชนะนะครับ
ครับ
จะไปวัด อ้วกออกมาก็ไม่ได้อีกช่วงนี้ครับ
<laughs>
<laughs> โอเคครับโค้ชจุนเกมนี้ใครจะชนะหรือจบลงที่เสมอเหมือนที่แอบคิดมากัน
โอ้โหพอพูดมาเปิดหัวเมื่อกี้ผมว่ากลัวอย่างเดียวที่บอกว่ามันอยู่ในช่วงที่โอเคเชลซีเองแพ้มา2เกมในเกมไอ้พรีเมียร์ลีกแล้วก็เพิ่งมาปลดล็อกกับเบนฟิก้า ผมลิเวอร์พูลเองกำลังแบบเฮ้ย2เกมแพ้1ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็มาแพ้อีกในแชมเปี้ยนลีก
ก่อนหน้านี้ชนะมา7นะ
มันก็เลย ในเวลานี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลเองต้องถอยตัวเองกลับมาเล่นเกมป้องกันเยอะขึ้น
เอาแต้มก่อน
เอาแต้มก่อน
โอเค
แล้วไปเยือนครั้งนี้สำคัญ
ครับ
โอกาสที่เสมอผมว่าเกิดขึ้น อ่ะเสมอแบบสนุกแล้วกัน 2-2
<laughs> โอเคนะครับ เราคิดมาเหมือนกันนะครับวันนี้อย่างที่คุยกับโค้ชจุนก่อนเข้ามาว่าเกมนี้เชลซีก็ ถึงจะแย่
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่น่าจะแพ้ในบ้านถ้า ไม่มีเงื่อนไขการเสียผู้เล่นเหลือ10 คนอีกนะ
อืม ใช่ครับ
ถ้าเหลือ10คนเกมนี้ไม่ใครก็ใครพังเลยนะครับ
จบเลยมาเลสกา
ลดสกอร์มานิดนึง
ครับ
แบ่งแต้มไป 1-1 เพราะผมยังมองว่าเนอร์ชล็อตเองเป็นคนที่โชคดีก่อนที่จะมีฟีฟ่าเดย์
1-1 ถูกต้อง
แต่ถ้าโชคร้ายตัวใครตัวมันนะครับ
ครับ